ฟังกันหรือยัง ถ้าเคยฟังแล้วต้องร้องได้ก็ต้องช่วยผมร้อง แต่ถ้ายังไม่เคยฟัง วันนี้เราจะมาร้องให้ฟังถึงที่เลยครับ พร้อมไหม พร้อมที่จะเป็นแค่ของเลียนแบบหรือยัง พร้อมแล้วนะ ไปกันเลย ยกมือยกไม้กันได้ฮะ อาจเป็นเพียงลมพัดเบาๆให้เธอคลายร้อนแล้วก็ไปอาจเป็นต้นไม้ให้เธอใช้บังแดดเอาไว้แล้วเธอก็จากแค่อยากให้เธอยิ้มเรื่อยไปไม่อยากจะเห็นแม้น้ำตาต้องการเมื่อไรจะไปหาเป็นที่ปรึกษาให้เธอระบาย เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของปลอมอย่างฉันใช้ทดแทนเธอนั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันไหนที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา ได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง เพียงเท่านั้น จำคำนี้ไว้ในใจอยู่มุมเล็กๆนี้ต่อไปจะไม่เรียกร้องให้เธอรำคาญ เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะเขาปลอมอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันไหนที่เธอไม่เหงา แม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา ได้แค่เพียงของที่เธอเลียนแบบของจริง โอ้โอ้ รอบสุดท้าย เพราะของปลอมอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ต้องแพ้คนอย่างเขา วันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่เธอเลียนแบบ ของที่ทำ เป็นได้แค่ของที่ทำเลียนแบบ ขอบคุณ พี่น้องชาวราชบุรีมากๆ ผมอยากจะบอกว่าตั้งแต่มา กับ True Move H นะครับนี่เป็นที่แรกที่ผมขึ้นมาร้องเพลงแล้วผมเหงื่อออก แสดงว่าพี่น้องชาวราชบุรีฮอตมาก นะ อะไรนะครับ โอเค Kachaมีมาฝากวันนี้เพลงเดี่ยวตัวเองสองเพลง คนที่กำลังจะขึ้นต่อจากนี้ ก็มีมาฝากสองเพลงเหมือนกัน ใครไปดูหนังเขาแล้วยกมือให้ผมดูหน่อยได้ไหม บางคนก็เรียกเขาเด็กฝึกงาน บางคนก็เรียกไอ้จือ วันนี้ก็ พร้อมจะเจอเขาหรือยัง นับหนึ่งสองสามเรียกชื่อเขาดังๆได้ไหม นะ หนึ่งสองสาม ไปเจอกับเต๋าได้เลยครับ เค เค เค